นี่อยู่ที่โอตารุนะครับฮอกไกโดแล้วผมก็มาตามหาร้านอาหารทะเล ที่แบบเป็นร้านอาหารทะเลแบบบ้านๆจริงๆนะครับเราก็มาเจออยู่ร้านนึงอยู่ริมทะเลตรงนี้ ซึ่งมันอยู่ตรงหน้าอควาเรียมใช่ไหมคุณแม่ นะครับอ่าอันนี้อันนี้ข้างหลังผมข้างบนเป็นอควาเรียมนะครับผม จานแรกมาแล้วนะครับเป็นปลาหมึกย่างตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมมากับเครื่องเคียงนะครับและอันนี้ที่เขาว่าเด็ดจริงๆนะครับคือปลาเฮอริงย่างตัวใหญ่มากเกินจานออกอีกและเครื่องเคียงก็เหมือนกันนะครับมาเป็นเซตแบบนี้นี่นะครับดูหอยกับมือผมนะครับเท่ากันเลยนะครับสามตัวครับอ่ะสุดท้ายอันนี้น่าจะเหมือนกับ
หัวก็ไม่ต้องทอดก่อนครับ
ปลาตาเดียวทอดครับโอ้ แม่กินไข่หอยแม่จะไม่แพ้ใช่ไหม หรือแพ้แม่ก็ยอม
โอ้ย
นี่ดูของพี่ต้าดีกว่า
ตามนะครับ
ดูเนื้อปลาเนื้อปลาตาเดียว
อย่าลืมกดติดตามของช่องพาซ่านะครับ
ช่องเชฟบุ๊ค Channel หรือเราอยู่เชฟบุ๊ค Channel อร่อยไหมครับพัตต้า
นอกกับ ที่นี่มันเก็บ
อืมรสชาติแบบญี่ปุ่น ขอบคุณครับ เป็นคำบรรยายรสชาติที่เข้าใจได้ลึกซึ้งมากมีก้างเยอะครับคุณผู้ชมเฮอริงแต่ว่าเป็นก้างเล็กอะน่าจะเป็นก้างแบบกินได้อะ
แต่มันเคี้ยวได้เลยครับมันไม่มีอะไรครับ
ก้างเคี้ยวไปเลยอะแล้วมันหอมมากเลยหอมกลิ่นถ่าน
เนื้อมันเหมือนกับเนื้อปลาไอ้ไอซี
ดูปลาหมึกนะครับปลาหมึกสดๆย่าง หวานฉ่ำกรุบกรอบ โอ้ข้างนอกนี้เป็นท่าเรือคุณผู้ชมถ้ามันเป็นช่วงที่ไม่ใช่หน้าหนาวคิดว่าเราคงจะนั่งบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับเจ๋งสุดๆมาเจอที่ลับสุดยอดอีกแล้วฟินเลย กินกันเต็มที่ขนาดนี้เยอะแยะไปหมดจนไม่รู้จะวางตรงไหนนะครับแต่เช็คบิลมาแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย เยนสำหรับซีฟู้ดเลยนี่ถือว่าคุ้มสุดๆถูกมากๆคุณผู้ชม ใครอยากมาร้านนี้ก็นี่นะครับเบอร์โทรนี้กด จี พี เอส มาก็เจอนะครับ